โอเคครับผมก็สวัสดีน้าๆตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Fishing ATF Channel นะครับ วันนี้มาตีปลาช่อนนะครับผม นี่หมายน้ำท่วมเลยครับ หมายกำลังเด็ดเด็ดเลยอ่ะ แม่ เดินวันนี้เดินเดินตีหลายๆที่หน่อยแล้วกัน โอ้น้ำท่วมเลยอ่ะน้ำทะลักมาเลยอ่ะ ดีหน่อย ขอทดสอบก่อนนะครับ โอเคครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อ กบยาง NC นะครับผม อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับเอา เปลี่ยนหมดเลยนะ เปลี่ยนตาเบ็ดเลยนะครับเปลี่ยนตาเบ็ดกับใบเหลียวด้วย หลังจากที่ได้ตีมันหลุดไปนะครับ โอเคครับ ต่อช็อคสั้นนะครับวันนี้ กัดครับกัดกัดกัด อุ้ยลมมาพอดี กัดครับกัดกัดกัด ไปลุยทางนู้นดีกว่าตรงนี้หมายแตกแล้ว เข้าป่า ลุยลุยหมอน มาเร็ว เรียกหมากัน หมาคู่ใจนะครับตรงนี้เมื่อกี้หมามันลง ลึกอยู่ โห โห ทำไปเล่นไป อย่างลึก <laughs> ไม่ลึกแค่ศอก เฮ้ยไม่ถึงเข่า ประมาณนี้ได้ แต่แฉะนะ บอกไว้ก่อนเลยทุกคน สายลุยอยู่แล้ว บ่อนี้บ่อ น้าผมเอง เดี๋ยวเดินติด เอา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  คิดถูกคิดผิดเดี๋ยวพามันมาเนี่ย เฮ้ยตกใจหมด หมอน ลุงนี้ไม่น่าพาหมามาเลย ต่อนะครับ เคาะนิดนึงเคาะแรงไปหน่อยนะครับ action จะออกดีหน่อย เคาะเหมือน popper อะ เข้าป่าแล้วก็ค่อยๆกอ ฟูจนได้ อยากได้เสียงหวานๆอ่ะต้องทำไงอ่ะ แรกๆซื้อมามีเสียงนะเสียงเพราะอยู่ หลังอะไรไม่รู้ จุดเดิม ก็น้ำก็น้ำเบาๆ ทำระยะ ฟู ทำไมมันเหมือนมันล่อมันเบาขึ้นอะ ดีนะ อุ้ยกัดกัดกัด ส่งแล้วนะ ทุกคนจะไม่เห็นหรอก ส่งวิ ส่งประมาณสองวิ เอ้ยวิหนึ่ง ผมจะสั่งเหยื่อยางค่ายดินเชียง อีกนะครับเพราะว่าเหยื่อเขาดีนะครับตี skipping ได้ action action ดีนะฮะ เบ็ดสามโอเลย คนอื่นใช้กี่โอไม่รู้ผมใช้สาม ตกใจหมด นี่ action ปกติเหมือนเดิม ตัวนี้น้ำหนักหน่อยนะ action ชโดชอบ เออผมก็เกี่ยวกับมีตีนนะ เป็นไงล่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง Fishing เอ ที เอฟ Channel นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็แห้วนะครับแต่ว่ามันก็มีปลากัดมากนะแต่ ตัวมันเล็กนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตุลาจะพาทุกคนออกทะเลนะครับผมไป